คุณคือคนที่อยากเตะบอลแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนที่อยากกระโดดได้สูงขึ้นหรือเปล่า ติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผมครูอุ้มนะครับชัยพรสำราญสุขจากช่อง AUMAIIM STYLE นะครับหากพูดถึงในเรื่องของการที่จะยิงบอลให้รุนแรง หรือว่าการที่จะกระโดดให้สูงกว่าคู่ต่อสู้นะครับ เราจะพูดถึงสมรรถภาพตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าพลังของกล้ามเนื้อหรือ power นั่นเองนะครับ ซึ่งพลังของกล้ามเนื้อนะครับก็เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อนะครับในการทำงานอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ ในจังหวะที่กล้ามเนื้อมีการหดตัวเพียงแค่ครั้งเดียวครับ ซึ่งวันนี้นะครับทาง ครูอุ้มนะครับก็จะมีท่าออกกำลังกายง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มพลังของกล้ามเนื้อของต้นขานะครับ มานำเสนอนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ นะครับสำหรับท่าออกกำลังกายท่าแรกนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มพลังของกล้ามเนื้อต้นขานะครับ เราเรียกมันว่าท่า jump squat นะครับ ซึ่งในการทำ jump squat นะครับ หลักการทำง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ยืนเท้านะครับ เท้าของเราเนี่ยนะครับ ความกว้างอยู่แนวเดียวกันกับระดับหัวไหล่นะครับ จากนั้นให้ย่อตัวลงไปนะครับ ย่อตัวลงไป แล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย่อตัวลงไป แล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับ สิ่งสำคัญในการทำท่านี้นะครับ ที่เป็นข้อควรระวังเลยก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ จังหวะที่เราย่อตัวลงไปนะครับ เช็คหัวเข่าของตัวเองนะครับ เข่าของตัวเองห้ามเลยปลายเท้านะครับ ถ้าหากมันเลยปลายเท้าไปแรงกดของน้ำหนักตัวจะอยู่ที่หัวเข่า ซึ่งจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนเท้าระดับหัวไหล่ ย่อตัวลงไปนะครับ เข่าไม่ให้เกินปลายเท้า จากนั้นกระโดดขึ้นมา เทคตัวกระโดดขึ้นมาสำคัญนะครับ จังหวะนี้นะย่อตัวลงไป เทคตัวกระโดดขึ้นมานะครับ นี่คือท่า jump squat นะครับ ในการทำนะครับให้ทำเซตละ 15 ครั้งนะครับทำ 3-4 เซตนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ท่า jump squat สำหรับท่าออกกำลังกายท่าที่2นะครับที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของพลังของกล้ามเนื้อขานะครับเรียกมันว่าท่า switch lunge นะครับซึ่งหลักในการทำ switch lunge นะครับอย่างแรกเลยก็คือให้เรายืนนะครับเท้ากว้างระดับหัวไหล่นะครับจากนั้นให้ถอยเท้าใดเท้าหนึ่งนะครับไปด้านหลังนะครับไปด้านหลังจากนั้นให้เราย่อตัวลงนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงด้านล่างนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงด้านล่างนะครับเข่าห้ามเลยปลายเท้านะครับชี้ไปในทิศทางเดียวกันจากนั้นให้เราออกแรงเทคตัวเพื่อที่จะสวิตช์หรือว่าการสลับขานั่นเองนะครับดูตัวอย่างนะครับปึ๊บ สวิตช์อย่างนี้นะครับย่อตัวลงสวิตช์ขา ย่อตัวลงสวิตช์ขาย่อตัวลงสวิตช์ขา ลักษณะนี้นะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเข่านะครับห้ามเลยปลายเท้านะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการที่เราทำนะครับจังหวะที่เราทิ้งน้ำหนักตัวลงไปด้านล่างเนี่ยนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าให้เข่ามันไปกระแทกกับพื้นนะครับเพราะมันจะเกิดอาการบาดเจ็บดังนั้น เราต้องมีการเกร็งไว้ด้วยนะครับเกร็งไว้ด้วยนะครับย่อตัวลงปึ๊บย่อตัวลงปึ๊บย่อตัวลงแล้วก็เทคตัวย่อตัวลงแล้วก็เทคตัวนะครับท่านี้นะครับให้ทำ15 ครั้งนะครับ 3-4 เซตนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับท่า switch lunge ครับ ครับต่อไปนะครับท่าออกกำลังกายท่าที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการเพิ่มพลังของกล้ามเนื้อขานะครับเดี๋ยว ท่านี้นะครับคือท่า Single Leg Calf Raise นะครับซึ่งจะบริหารบริเวณกล้ามเนื้อน่องนั่นเองนะครับโดยท่านี้นะครับเราจะต้องมีเสาหรือว่ามีผนังที่ช่วยในการที่เราจะ พิงตัวเองไปนะครับช่วยในเรื่องของการทรงตัวด้วยนะครับหลักในการทำง่ายๆนะครับอย่างแรกเลย1พิงผนังไว้นะครับพิงผนังไว้นะครับ2นะครับขาสมมติเนี่ยผมจะบริหารด้านขวาก่อนนะครับจะบริหารด้านขวาก่อนขาขวาจะเหยียดตึงนะครับส่วนขาซ้ายเนี่ยผมจะลอยเหนือพื้นไว้นะครับจากนั้นในการทำนะครับให้เราออกแรงนะครับยกส้นเท้าตัวเองขึ้นมานะครับยกส้นเท้าตัวเองขึ้นมา ปึ๊บ นะครับยกมาให้สุดเลยจากนั้นให้ค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาทีแล้วค่อยผ่อนตัวเองลงมานะครับพอส้นเท้าแตะพื้นปุ๊บให้เรา ยกตัวเองขึ้นไปใหม่นะครับดูนะครับ อึ๊บเกร็งค้างไว้ 1-2 วิค่อยๆลด แตะพื้นขึ้นมาใหม่ นะครับแตะพื้นขึ้นมาใหม่เกร็งค้าง 1-2 วินาทีเดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ พิงผนังขาที่เราจะบริหารเหยียดตึงนะครับขาที่เรายังไม่บริหารก็ลอยเหนือพื้นไว้จากนั้นยกตัว นะครับ 1-2 วิค่อยๆลดตัวลงมา ยกกลับขึ้นไปใหม่ ลดตัวลงมา ยกกลับขึ้นไปใหม่ นะครับท่านี้จะช่วยบริหารนะครับแล้วก็เพิ่มพลังในเรื่องของกล้ามเนื้อน่องนั่นเองนะครับท่านี้นะครับให้เราฝึกนะครับข้างละ15 ครั้งนะครับข้างละ15 ครั้งทำขวา15 ครั้งทำซ้าย15 ครั้งนับเป็น1เซตนะครับทำ 3-4 เซตนะครับแล้วก็มันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของพลังของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีลองไปฝึกกันครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 3 ท่าออกกำลังกายนะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังของกล้ามเนื้อขานะครับลองไปฝึกกันเยอะๆนะครับแล้วคุณจะยิงบอลแรงขึ้นคุณจะกระโดดได้สูงขึ้นและคุณจะเก่งขึ้นแน่นอนหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับช่องAUMAIIM STYLE ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ